และตอนนี้เรามาโผล่กันที่วัดไหม ไม่จ้ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของ funny mink อีกแล้วนะคะ ห่างหายกันไปนานเลยนะวันนี้ เราก็จะไปเที่ยวกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างนั้นที่วางแพลนไว้คร่าวๆนะคะ ก็น่าจะเป็นหมู่บ้านญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะไปไหว้พระนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไปวัดไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามไปด้วยกันเลยนะคะทุกคน
Finally happy now, yeah. 뭐 그대로야 난.
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมิ้งก็อยู่กันที่ปั๊มน้ำมันนะคะ ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ มิ้งได้แวะพักรถนะคะ ในการเข้าห้องน้ำทำธุระต่างๆ แล้วมิ้งก็เหลือบมาเห็นนี่ค่ะ หลังคาเฟ่อเมซอนนะคะ มีบรรยากาศน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ มิ้งก็เลยจะเดินเข้าไปถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวรูปจะออกมาเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวมิ้งจะแปะรูปไว้ให้ทุกคนดูนะคะ
다 잃어버린 것 같아. 모든 게 맘대로 왔다가 인사도 없이 떠나. 이대로는 무엇도 사랑하고 싶지 않아. 다 잊을 대로 해져버린 기억 속을 여행해. 우리는 오렌지 태양 아래 그림자 없이 함께 춤을 춰. 정해진 이별 따위는 없어. 아름다웠던 그 기억에서 만나.
ค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามาในหมู่บ้านญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ซื้อตั๋วเข้ามานะคะ ถ้าเป็นคนธรรมดานะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะ ตั๋วที่ได้ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ทุกคนส่วนถ้าใครยังเป็นนักศึกษานะคะ นักเรียนนักศึกษาก็จะซื้อตั๋วในราคา 20 บาทนะคะ บัตรของนักศึกษานะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ เราสามารถแสดงบัตรนักศึกษาหรือบัตรประชาชนนะคะ เพื่อซื้อตั๋วในราคา 20 บาทได้นะคะ ทุกคนค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ด้านในพิพิธภัณฑ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านในนี้ก็จะจัดแสดงพวกเครื่องปั้นดินเผาเก่าแก่นะคะ หนังสัตว์ต่างๆของในสมัยอยุธยานะคะ ที่ชาวญี่ปุ่นได้ใช้กันนะคะ ยังมีชุดซามูไรนะคะ ทุกคนอยู่ทางด้านนั้นนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนหลังจากที่เราเดินออกมาจากพิพิธภัณฑ์นะคะ ตรงนั้นนะจะเป็นพิพิธภัณฑ์ด้านหน้าเป็นพิพิธภัณฑ์แรกที่เราเดินเข้ามาเลยนะคะทุกคนเราก็จะเดินต่อกันมาเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ และตรงนี้นะคะก็จะมีรูปปั้นนะคะอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะทุกคนนี่แม่น้ำเจ้าพระยานี่นะ ออกยาเสนาพิมุกนะคะทุกคนนี่ค่ะ
이런 악몽이라면 영영 깨지 않을게.
섬 그래 여긴 섬 서로가 만든 작은 섬 yeah. Forever young <laughs> 영원이란 말은 뭐랬어 작별은 마치 자락꽃과 같이 그리움과 같이 마주하는 아침 서로가 이형
และด้านหน้าเราตรงนี้นะทุกคนน่าจะเป็นอีกพิพิธภัณฑ์หนึ่งนะคะ ที่ใหญ่กว่าอันแรกที่เราเดินเข้ามาเนาะและที่นี่นะคะให้ความรู้สึกเหมือนประเทศญี่ปุ่นมากๆค่ะทุกคนอย่างที่พูดไปเลยว่าถ้าใครไม่คิดว่าที่นี่เหมือนประเทศญี่ปุ่นนั่นคือพลาดมากค่ะทุกคน
지나 꼭 이 섬에서 다시 만 나.
다 들 날 위로하던 누구의 말 다루고자 한 뼘짜리 추억을 잊는 게 참 쉽지 않아. 시간이 지나도 여전히 날 붙드는 그곳에 우리는 오렌지 태양 아래 그림자 없이 함께 춤을 춰. 정해진 안녕 따위는 없어. 아름다웠던 그 기억에서 만나 우리는 서로를 베고 누워 슬프지 않을.
และตอนนี้นะคะเราก็ได้ดูวิดีทัศน์เมื่อสักครู่จบแล้วนะคะ เราก็เดินออกมาด้านนอกแล้วนะ เราก็จะมาเจอกับนี่ค่ะ เสาชิงช้าสีแดงตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนะคะทุกคน ที่นี่ก็มีประมาณเท่านี้ค่ะทุกคน ตรงนี้นะก็จะเป็นลานกลมๆนะทุกคน ก็จะมีหลายๆคนมาถ่ายรูปกันตรงนี้เนาะ นี่ ตรงนี้เลย เห็นไหม มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดพนัญเชิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราออกมาจากหมู่บ้านญี่ปุ่นขับรถมาไม่ถึง 1 กิโลนะ เราก็จะมาเจอกับป้ายวัดพนัญเชิง เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันที่วัดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำบุญด้วยกันค่ะทุกคน
없어. 아름다웠던 그 기억에서 만나. 우리는 서로를 베고 누워 슬프지 않은 이야기를 나눠. 우울한 결말 따위는 없어. 난 영원히 너 이 기억에서
ค่ะ เมื่อกี้ก็คนเยอะมากๆเลยนะคะ รอบๆองค์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะคะ ก็จะมีเป็นพระประธานเก่าแก่นะคะ หลายๆองค์นะคะ วางอยู่เรียงรายล้อมรอบนะคะ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่เลยนะคะ ทุกคน วันนี้ก็คนค่อนข้างเยอะเนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นวันหยุดด้วย ทุกคนก็เลยพาครอบครัวนะคะ มาขอพรมาสักการะหลวงพ่อโตกันค่ะ
หนูให้ชิมรสชาตินะจ๊ะแม่หอมอร่อยดีจ้า แม่
ค่ะหลังจากที่เราเดินออกมาจากพระอุโบสถนะคะ เราก็จะเห็น เป็นซุ้มขายของนะคะ ยาวๆไปจนถึงสุดตรงนู้นเลยนะคะ ทุกคนก็จะมีพวกของกินนะคะ ของขายต่างๆ มีน้ำมีขนมนมเนยนะคะ รวมไปถึงหมวกเอยอะไรเอยนะคะ ให้ทุกคนได้เลือกสรรได้ขออนุญาตใส่หมวกก่อนนะคะ ข้างนอกอากาศร้อนค่ะทุกคน แล้วก็ออกมาจากตลาดเล็กๆตรงนั้นแล้วนะคะทุกคน ยังไม่มีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่ก็ยังไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือออกมาเนาะเดี๋ยวเราจะไปวัดต่อไปกันค่ะเดี๋ยวจะเป็นวัดอะไรนั้นยังไม่แน่ใจค่ะทุกคนเดี๋ยวเราติดตามชมไปด้วยกันนะคะทุกคนเราค่ะทุกคนและตอนนี้เรามาโผล่กันที่วัดไหมไม่จ้ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่คาเฟ่นะคะ ชื่อว่ารักนาคาเฟ่นะคะทุกคน เราลงจากรถเมื่อกี้นะคะ จอดรถเสร็จดูจ้าน้องควายนะจ๊ะก็มารับเราอยู่ตรง ป้ายหน้าคาเฟ่ตรงนี้เลยนะคะ ที่นี่เป็นคาเฟ่แบบอยู่กลางทุ่งนานะคะ ทุกคนแล้วก็ ตกแต่งนะคะด้วยไม้ไผ่นะคะ ทั้งหมดเลยสวยงามมากๆค่ะทุกคน
작별은 마치 자락꽃과 같이 그리움과 같이 마주하는 아침 서로가 이 언덕을 지나 거기서 나서 다시
날 위로하던 누구의 말 다루고자 한 뼘짜리 추억을 잊는 게 참 쉽지 않아. 시간이 지나도 여전히 날 붙드는 그곳에 우리는 오렌지 태양 아래 그림자 없이 함께 춤을 춰.
ค่ะทุก คนแล้วเราก็จะมาสรุปทริปในวันนี้กันนะคะ ถามว่าในวันนี้เราได้อะไรบ้างก็น่าจะเป็นรูปสวยๆนะคะ เอาไปอัพโซเชียลไปอัพ Facebook อัพ IG อัพ Instagram blah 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 กันนะคะ ก็ได้รูปไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ วันนี้แต่ถามว่าที่ไหนถ่ายรูปสวยที่สุดก็น่าจะเป็นปั๊มค่ะที่เราแวะเมื่อเช้านี้ไม่ได้อยู่ใน plan แต่คือได้รูปสวยมากนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Funny Mink แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ของช่อง Funny Mink ด้วย ยังไงก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน